สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพูดเรื่อง ความจริงไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียวค่ะ ความจริงคือเสียงสะท้อนจากภายในของเรา หลังจากที่เราเข้าไปเรียนรู้สิ่งต่างๆ แล้วนำมาตกตะกอน ตกผลึก และสร้างความจริงของเราขึ้นมา ตามความชอบ ความสบายใจของเรา ความจริงสามารถเปลี่ยนไปตามรูปแบบการเรียนรู้ที่สั่งสมขึ้นมาเรื่อยๆ ความจริงได้พัฒนาไปพร้อมๆกับการยกระดับจิตของเราที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ เราไม่ควรที่จะยึดติดกับความจริงเก่าๆ ควรที่จะปรับความจริงของเราล้อไปกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน ความจริงในอดีต มันก็คือความจริงในตอนนั้น ความจริงในปัจจุบัน ก็คือความจริงในปัจจุบัน และเราก็ไม่ควรปิดกั้นความจริงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย พอเราเกิดการเรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆ เราควรเปิดใจให้กว้าง ยอมรับความจริงทุกๆรูปแบบที่มันกำลังจะเกิดขึ้นด้วย และทุกๆคนมีความจริงที่แตกต่างกัน เราไม่ควรที่จะไปบีบคั้นให้คนเหล่านั้นเชื่อในความจริงของเรา เพราะพวกเขาก็กำลังเปิดรับความจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันของแต่ละบุคคลแตกต่างกันออกไป ไม่มีที่สิ้นสุด ขอให้เพื่อนๆได้มองเห็นความจริงตามความสบายใจของตัวเอง และไม่ปิดกั้นความจริงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และขอให้ทุกๆคนได้มองเห็นความรักรอบตัวนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ